For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัย และประชาชนในชุมชนรอบข้าง หมอนรองกระดูกกับอาการปวดหลังจากการทำงาน คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าการบาดเจ็บจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บแบบเฉียบพลัน และแบบค่อยเป็นค่อยไปนั้น สามารถป้องกันได้ ความรู้และความเข้าใจของคนทำงานนั้น มีส่วนสำคัญอย่างมาก เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้บาดเจ็บจากการทำงานได้นะคะ คนทำงานมักพบอาการปวดหลังได้บ่อย โดยคนทั่วไปประมาณหนึ่งในหกเคยมีอาการปวดหลังที่ต้องนอนพักอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตอาการปวดหลังส่วนใหญ่เกิดจากการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ อาการปวดหลังส่วนหนึ่งมาจากหมอนรองกระดูก ซึ่งกระดูกสันหลังของคนเรามีทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้น เรียงตัวกันเป็นส่วนโค้ง สาม ส่วน โดยกระดูกสันหลังส่วนคอจะโค้งไปทางด้านหน้า ส่วนอกจะโค้งไปทางด้านหลัง ส่วนเอวหรือหลังส่วนล่างจะโค้งไปทางด้านหน้า การเรียงตัวของกระดูกสันหลังเป็นส่วนโค้ง แทนที่จะเป็นแท่งตรงเหมือนลำไม้ไผ่ก็เพื่อที่จะลดแรงกระแทกจากพื้นมาสู่ศีรษะคนเราเวลาเดิน คล้ายๆกับสปริงหรือว่าแหนบกันกระเทือนในรถยนต์นั่นเองค่ะ ส่วนโค้งแต่ละช่วงมีความสำคัญ ถ้าแอ่นมากขึ้นหรือมีความโค้งน้อยลงอยู่นานๆ จะส่งผลให้เกิดอาการปวดได้ กระดูกสันหลังต่อเรียงกันด้วยหมอนรองกระดูกทางด้านหน้า และข้อสันหลังสองข้อทางด้านหลัง ข้อดีของการมีหลายข้อต่อเรียงกันเป็นกระดูกสันหลังก็คือ เราสามารถจะเคลื่อนไหวส่วนหลังของร่างกายได้หลายทิศทาง ตั้งแต่ก้ม เงย หมุนซ้าย หมุนขวา เอียงซ้าย เอียงขวา รวมทั้งหลายทิศทางพร้อมกัน เช่น การก้มหลังพร้อมกับการบิดและเอียงตัวในเวลาเดียวกัน แต่ข้อเสียของการเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางคือ ส่วนของหลังจะมีความมั่นคงน้อย และบาดเจ็บได้ง่าย ส่วนหมอนรองกระดูกเป็นโครงสร้างที่ช่วยรับน้ำหนักและลดแรงกระแทกคล้ายกับระบบกันกระเทือนของรถยนต์ ถ้าจะเปรียบเทียบกับลักษณะของหมอนรองกระดูก จะคล้ายกับขนมเด็กที่เป็นเยลลี่รูปสัตว์ ด้านนอกจะเหนียว ขณะที่ด้านในก็เป็นน้ำ การบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการปวดหลัง ตัวหมอนรองกระดูกเองมีเส้นประสาทมาเลี้ยงน้อยมาก เมื่อแตกหรือปลิ้นจะไม่เจ็บที่ตัวหมอน แต่อาจจะอักเสบหรือกดทับเอ็นกระดูกและเส้นประสาทที่อยู่ใกล้ทำให้มีอาการปวดบริเวณหลังส่วนล่าง รวมทั้งมีอาการปวดที่ขาได้ อาการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกไม่จำเป็นจะต้องมีอาการปวดทันทีเสมอไป ถ้าหมอนรองกระดูกแตกและปลิ้น จะเกิดการอักเสบ บวม และจะค่อยๆมีอาการปวดน้อยๆ จนกระทั่งปวดมากในช่วงชั่วโมงที่ แปดถึงสิบสอง เพราะอาการอักเสบนั้นไปรบกวนเส้นประสาทที่อยู่ใกล้เคียง สำหรับการแตกและปลิ้นของหมอนรองกระดูก การบาดเจ็บของหมอนรองกระดูก จะสัมพันธ์กับ ห้า กรณีดังต่อไปนี้นะคะ กรณีแรกก็คือการก้มหลังจนสุด ต่อมาคือการนั่งเป็นเวลานาน ส่วนช่วงเวลาในแต่ละวัน ตอนเช้าจะมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บมากกว่า กรณีที่สี่คือการก้มบิดเอียงซ้ำๆกันหลายครั้ง จนกระทั่งเนื้อเยื่อหมอนล้าและเกิดอาการแตก กรณีที่ห้า คนอายุน้อยพบว่าคนในวัยทำงานมีสารในน้ำหมอนรองกระดูกมากกว่าคนสูงอายุ จึงมีแรงดันในหมอนสูง โอกาสที่จะแตกก็จะง่ายกว่า จากกรณีดังกล่าวนำมาสู่คำแนะนำที่จะช่วยป้องกัน ไม่ให้คุณผู้ฟังเกิดอาการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกได้ แปด ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรก อย่างอหลังเมื่อเรายกวัตถุ ให้พยายามรักษาส่วนโค้งของหลังให้คงอยู่ ขณะที่เรายกวัตถุ ให้งอที่สะโพก ข้อที่สอง อย่านั่งนานเกิน สอง ชั่วโมง ให้เราลุกเดินเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ ข้อสาม เปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆ เช่น นั่งหลังตรง นั่งพิงหลัง นั่งเอามือเท้าโต๊ะสลับกัน ข้อที่สี่ ถ้าจำเป็นต้องนั่งนานๆ เช่น นั่งขับรถ ให้แอนหลังพิงพนัก ห้า วินาที เพื่อลดแรงกดที่หมอนรองกระดูก ข้อที่ห้า ผู้ที่นั่งนาน และต้องลุกมายกวัตถุทันที เช่น พนักงานขับรถส่งของ ต้องพยายามแอนหลังบ่อยๆ ขณะขับรถ หรือหาหมอนมาหนุนหลังส่วนล่างในขณะขับรถ ถ้ามีเวลาพอ เมื่อลงจากรถให้ยืนแอนหลังประมาณ ห้า วินาที จึงค่อยเริ่มยกวัตถุ ข้อที่หก หลังตื่นนอนให้หลีกเลี่ยงการก้มหลัง หรือการออกกำลังกายที่ต้องก้มหลังงอหลัง และการยกวัตถุหนักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ ข้อที่เจ็ด ไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบมีแรงต้านในท่านั่ง เพราะเป็นการงอหลังซ้ำๆหลายครั้ง ขณะที่แรงดันในหมอนรองกระดูกสูง มีโอกาสบาดเจ็บสูงได้ และข้อที่แปด ออกแบบสภาพงานให้เหมาะสม เช่น ไม่ให้ยกวัตถุหนักจากที่ต่ำ บิดหรือเอียงตัว ยกวัตถุห่างตัว และยกวัตถุที่หนักเกินกำลัง อาการปวดหลังนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากหมอนรองกระดูกเสมอไปนะคะ ยังมีเนื้อเยื่ออื่นๆที่อาจจะบาดเจ็บได้ เช่น กล้ามเนื้อ หรือเอ็นที่อยู่บริเวณนั้น หรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่นได้ เช่น การอักเสบของอวัยวะภายใน มะเร็งของกระดูก ตัวหมอนรองกระดูกนั้นเสื่อมสภาพตามวัย คนประมาณร้อยละสามสิบที่ไม่เคยปวดหลัง มีหมอนรองกระดูกปลิ้น บางครั้งชัดเจนมาก แต่ไม่มีอาการอย่าลืมว่าคนทำงานไม่งอหลังขณะยกวัตถุ ไม่นั่งนาน ไม่ก้มหลัง หรือยกวัตถุเมื่อตื่นนอนใหม่ๆ ไม่ยกวัตถุหนักเกินกำลัง ปรับสภาพงานให้เหมาะสม ทำเช่นนี้แล้ว คุณผู้ฟังทุกท่านจะห่างไกลจากอาการปวดหลัง และการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นิตยสารหมอชาวบ้าน คอลัมน์คนกับงาน โดยนักเขียนหมอชาวบ้าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัฒนะชลายนเดชะค่ะ ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ